ครับผมก่อนหนึ่งก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกท่านนะผมอ่ะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องผมไว้ด้วยผมโอเคนะผมเดี๋ยวคลิปนี้เราจะอยู่กันที่เกม Garena ฟรี Fire นะผมเดี๋ยวเรามาดูเนี่ยผม สี่ วี สี่ สร้างห้องกันนะฮะพี่น้องมาอันดับแรกเดี๋ยวเราไปที่สร้างห้องก่อนนะฮะ โอเค รหัสผ่านครับผมเดี๋ยวเราสร้างรหัสผ่านก่อนเนาะ โหมด สี่ วี สี่ จำนวนผู้เล่นแปดคนเนาะ เกมเอากี่เกมดีวะ อ๋อ ไอ้ยะไอ้ก็อีซี่ รู้ไหม เออ ไอ้วออย่าจำกัดไม่ โอเค กูบจีมาตั้มหมดเลย ทีม
จีเกมได้ไงล่ะ สิบสามเกมยังไม่
เนาะ
อืมมาดูก็ได้
โอเคนะผมตอนนี้เดี๋ยวเราจะไอ้นี่แล้วนะฮะอ่า ยืนยันเลยนะผม ไอวอลถ้าผมสร้างไอวอลจำกัดนี่บอกเลยว่า <laughs> เมื่อไหร่จะตายวะน่ะ โอเคนะผมให้เราไปที่ทีมของตัวเองเลยนะผม คนแรกทีมแรกนะผมติงชแนลครับผมติงชแนลอยู่กับอะไรวะเนี่ยทิวสเดย์นะผมใช่ไหม อยู่ผิดที่แล้วดีเจไนท์ผมนำทีมโดยดีเจไนท์ติงชแนลกรุณากลับเข้าที่นะผมโบเก้ครับผมโบเก้ โปล็อกไก่ยังใครไม่เข้าทีมครับผมก็มากันได้เลยนะฮะ แล้วอีกสองคนสุดท้ายนะพี่น้องเดี๋ยวเราจะเริ่มกันแล้วนะผมมา โอเคโอ้โหวันนี้คืออาคาของจีนเลยนะพี่น้องโอ้โหพี่น้องเยเค เหลืออีกคนครับผมใครอ่ะออกสามสามโอเคตอนนี้เราพร้อมแล้วผมเดี๋ยวเราจะไปกันแล้วนะผมเอาไปเริ่มเกมกันเลยนะฮะ ถูกที่เนาะ ถูกนะ ไป โอเคนะจังหวะนี้เดี๋ยวเรามาดูครับผมเดี๋ยวเราจะจับตาดูแต่ละคนนะผมอ่ะ อันดับแรกทีมแรกนะผมเราไปดูกันที่โบเก้นะฮะโบเก้โชว์หน่อยครับผม โบเก้เข้ามาเรียบร้อยแล้ว มาดูทางด้านของดีเจไนท์ผมดีเจไนท์โอ้โหพี่น้อง skin บอกเลยว่าไม่ธรรมดาครับผมเก็บกระสุนมาด้วยนะฮะมาดูกันที่ติงชแนลครับผมโอ้โหท่าแม่งโคตรตีตองเลยว่ะพี่น้องมาดูกันที่อาคานะผมอาคาอ่าโปล็อกไก่ครับผม โตทิวสเดย์ครับผมจังหวะนี้อือไปกันแล้วนะผมอ้าวใครดีเจไนท์ดีเจไนท์กำลังที่จะไปติงชแนลครับผมเริ่มสับขาหลอกแล้วเดี๋ยวเรามาดูทางด้านโอ้โหโบเก้โบเก้โอ้โหล้มแล้วนะจังหวะนี้โปล็อกไก่ครับผมโปล็อกไก่ โปล็อกไก่ไม่รู้ว่าจังหวะนี้จะทำยังไงนะดีเจไนท์ยืนเฉยๆติงชแนลติงชแนลจะเข้าไปชาร์จหรือไม่นะฮะมาดูกันนะโอ้โหพี่น้องอาคาได้สกิลเข้าไปโมโคทำงานนะครับโมโคทำงานดีอาติงครับผมติงโอ้โหโปล็อกไก่กำลังเอียงซ้ายเอียงขวานะผมเทียวสเดย์จังหวะนี้ยงโอ้โหใครปะทะกันอยู่นะฮะดีเจไนท์ไม่ใช่นะโปล็อกไก่โปล็อกไก่กำลังโดนนะฮะพี่น้องเทียวสเดย์โดนโอ้โหเทียวสเดย์โดนแล้วผมขณะนี้โดนติงชแนลสกิลเข้าไปนะฮะเหลืออีกคนนะผมก็คือโปล็อกไก่โปล็อกไก่เพิ่งจะลงมาจากหลังคานะฮะพี่น้องกำลังจะไปช่วยเพื่อนเจอติงชแนลผมติงชแนลอ่ะโปล็อกไก่จะยิงจะยิงหรือไม่โดนสกิลเข้ามาโอ้โหใช่มาครับผมมาดิมาดิโอ้โหปืนปืนใช่เอ้ยเอาเข้าเข้าเข้าโอ้โหเหลืออีกสามคนเอาโปล็อกไก่โอ้โหสุดท้ายครับผมก็ล้มอย่าง slow motion เรียบร้อยเลยนะผม เกมแรกนะผมก็เก็บไปโดยติงชแนลนะผมเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของ เทียวสเดย์ครับผมโอ้โหพี่น้องชุดอย่างโหดเลยครับผม โบล็อกไก่ครับผม โบเก้โอ้โหดีเจไนท์ยังไม่เลือกที่จะซื้อปืนนะฮะติงชแนลครับผมสองควรนะฮะมาดูทางด้านของอาคาโอ้โหลูกซองแม่งโคตรเฮ้ยไหวเปล่าติงชแนลถ่ายเอ้ยโอ้เทียวสเดย์ครับผมถ่ายรูปไปหนึ่งครั้งบอกว่าปืนใช้ โปล็อกไก่ครับผม จังหวะนี้ได้เริ่มขึ้นเรือแล้วผมโอ้โหโปล็อกไก่กับโบเก้ได้ได้ตัดสินใจไปโอ้โหดีเจไนท์ผมสร้างไอวอลไปหนึ่งหนึ่งลูกนะผมขณะนี้ติงชแนลดูซ้ายดูขวาอยู่นะอาคานะผมอาคาอาคาจังหวะนี้ดูอีกครับผม มาดูทางด้านของเทียวสเดย์ครับผมเทียวสเดย์จะสกิลหรือไม่นะฮะจังหวะนี้ดูซ้ายดูขวาบันไดครับผม โปล็อกไก่ครับผมดูเชิญนะดูเชิญนะฮะดีเจไนท์ก็ดูนะผมดีเจไนท์ผมคิดว่าน่าจะเห็นแล้วนะดีเจไนท์เลือกโอ้ ใครสกิลมาว่าโบเก้สกิลไอวอลไปนะฮะโอ้ย โบเก้นี่เห็นดีเจไนท์แล้วนะผมนี่ไอวอลมาดิไอวอลมาดิ มาดิมาดิ โอ้โหโปล็อกไก่สกิลโอ้ยพี่ไปโอ้โหขนาดนี้โดนแล้วครับผมตีชแนลสกิลเข้าไปโอ้ใครขึ้นมาชาร์จวะเนี่ยจังหวะนี้ใครขึ้นมาชาร์จนะผมดีเจไนท์เข้าโอ้โหเข้าหัวสาม เก้าสิบเก้าสิบล้มนะผมสองนัดล้มเลยนะฮะจังหวะดีเจไนท์ดีเจไนท์จะไหวหรือไม่โอ้โหติงชแนลได้จับไปสอง kill เรียบร้อยนะผมเอาดีเจไนท์ก็ได้เก็บโอ้โหโปล็อกไก่ไปเลยนะฮะพี่น้อง สองสูงเรียบร้อยแล้วฮะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ เดี๋ยวเราจับตาดูของติงชแนลนะฮะโอ้โหแม่งหน้ากากแม่งคงกวนตีมากเลยนะฮะพี่น้องมาดูทางด้านของดีเจไนท์ครับผมอาคาครับผม ทีสเดย์ครับผมทีสเดย์เก้าเก้านะฮะโปล็อกไก่ยังไม่ทำงานอะไรดูท้องฟ้าอยู่นะฮะ เอ็ม พี ไฟว์ นะผมมาดูทางด้านของโบเก้นะผมโอ้โหชิวๆอ่ะครับสองเกมชิวๆก็มาก่อนดิฮะต่อให้ก่อนโอ้โหแม่งเต้นท่าแบบว่าโคตรเลียตีนเลยอะครับพี่น้องมาดิโอ้โหจังหวะนี้ได้เริ่มขึ้นแล้วนะผมได้เปิดสกรีนของอาร์ล็อกเข้าช้าอย่างเร็วนะเดี๋ยวเจอคนหรือไม่นะผมมาดูทางด้านของดีเจไนท์โอ้โหฝั่งนี้เลือกที่จะไปด้วยกันหมดนะฮะ ทิ้งดีไอติงชแนลไว้คนเดียวนะฮะ โปล็อกไก่โปล็อกไก่เลือกที่เลือกจะเล่นที่ภูเขานะพี่น้องโบเก้กับทิวสเดย์นะฮะไปด้วยกันนะฮะมาดูทางด้านของโอ้ โอ้โหใครสกิดโอ้ติงชแนลได้สกิดเข้าไปแล้วนะผมหกเจ็ดหกเจ็ดมาดิมาดิระยะไกลผมก็มีนะ อาคาทางด้านของบ้านแอลนะผมโอ้โห โปล็อกไก่กำลังจะเลือกขึ้นที่ภูเขานะพี่น้อง โบเก้กำลังดูซ้ายดูขวานะฮะ ทิวสเดย์ครับผม ทิวสเดย์อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะทิวสเดย์เดินตรงไปเลยครับผมที่หน้ามีมีตัวอยู่นะฮะจังหวะนี้ทิวสเดย์จะงงหรือไม่นะฮะตรงนี้โอ้โห อาคาอยู่ตรงหน้านะฮะดีเจไหนอยู่ เอาอยากจะบอกว่าติงฝ่ายติงชแนลมันอยู่บ้านแอลหมดเลยนะพี่น้อง <laughs> มันอยู่แต่ที่เดียวนะโบเก้ครับผมโบเก้เอามาดิโปล็อกไก่โปล็อกไก่กำลังจะเข้าชาร์จแล้วนะฮะ ทิวสเดย์ครับผมทิวสเดย์ดูแล้วนะผมโอ้โหโปล็อกไก่ขึ้นไปแล้วนะผมจะยิงฟรีหรือไม่โอ้โหจังหวะนี้ดงอืมติงชแนลหรือเปล่าวะอาคาเนาะ มาดูทางด้านของดีเจไนท์ผมดีเจไนท์ได้ถูก skin มาเรียบร้อยแล้วนะฮะ ดีเจไนท์ครับผมโอ้โหอยู่บนหัวอยู่บนหัวจะยิงได้หรือไม่นะฮะดีเจไนท์กำลังดูอยู่นะฮะ ดีเจไนท์กระโดดขึ้นไปเจอกับโปล็อกไก่โปล็อกไก่โอ้โหสองนัดแต่นะฮะดาวนะผมขณะนี้ดีเจไนท์ได้สังหารไปเรียบร้อยนะโปล็อกไก่นะผมมาดูทางด้านของดีเจไนท์ผมเก็บสองนะฮะ อ๋อเหลือสองหนึ่งนะฮะ โบเก้ครับผมโอ้โหน่าจะเห็นแล้วนะฮะเห็นแล้วโอ้สกิดเข้าไปเก๊เก๊โอ้โหสิบสองสิบเจ็ดสิบสองสิบเจ็ดมาดูทางด้านของทิสเดย์นะผมเขาผมจะมาดูว่าเขาสะโอ้โหคิดว่าจะวิ่งไปด่าแต่สุดท้ายก็โดนโบเก้เก็บไปเรียบร้อยนะผมจังหวะนี้หนึ่งสองครับผมเดี๋ยวเราตามมาติดๆกันเลยนะฮะ มาดูกันที่โรงงานนะครับผมโอ้โหปืนที่ใช้ของทิวสเดย์คือสองดีแทนครับผมโอ้โห โปรล็อกไก่ครับผมถืออะไรฮะเอียงซ้ายเอียงขวาครับ สองควรครับผมโบเก้ครับผม เอ็ม พี ไฟว์ นะฮะพี่น้องดีเจไนท์สองดีแท็ดิดแล้วนะครับผมมาดูทางด้านของโอ้โหติงเชนแนล <laughs> ปัดธงนะ ปัดธงหรือเปล่าวะแม่ง เอ็ม พี ไฟว์ นะผมทางด้านของอาคาครับผม เอ็ม พี ไฟว์ นะฮะจังหวะนี้ได้เริ่มขึ้นต้นแล้วนะผมอาคาได้เปิด skin อาร์ล็อปเอล็อปไปแล้วนะครับผมมาดูทางด้านของติงเชนแนลโอ้โหเลือกที่จะไปด่าที่ตรงกลางนะฮะมาดูทางด้านของโบเก้นะโบเก้วิ่งแป้งโคตรไกลเลยอะครับ ทางด้านของโอ้โหอยากจะบอกว่าโปล็อกไก่กับทีมทิวสเดย์นี้มันแยกกันเล่งนะพี่น้อง ดีเจไนท์นี่ติงชแนลอยู่ที่เดิมครับผมทางด้านของอาคากำลังดัดอยู่ที่กำแพงนะฮะ โอ้ยขณะนี้โบเก้เห็นแล้วนะผมโบเก้ได้สกิลเข้าไปโอ้โห อาคาจะโดนหรือไม่นะผมจังหวะนี้อาคาจะโดนหรือไม่อาคาโอ้โหวิ่งเอาไอวอลไปหนึ่งลูกไปดิทิวสเดย์ครับผมทิวสเดย์ขนาดนี้ครับผมทิวสเดย์กำลังจะวิ่งไปช้างไอวอลไปหนึ่งลูกไปดิไอวอลไปหนึ่งลูกโอ้โห อาคาอาคาสกิลเข้าไปโอ้โหได้เปรียบอืมอุตส่าห์เปิดก่อนแล้วนะผมเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของดีเจไนท์โอ้ล้มอยู่นะฮะติงชแนลสกิดลูกซองไปหนึ่งลูกครับผมจังหวะนี้โอ้โห ถูกโปล็อกไก่ยินหัวเลยแม่นชื่อมันโปล็อกไก่เหมือนชื่อมันหรือเปล่าวะยินหัวเปล่าวะเมื่อกี้โอ้โหพี่น้องสองเท่าแล้วนะจังหวะนี้มาเจอกันที่โพชินกนะฮะ โอ้โหสองควรนะฮะ มาดูทางด้านของซองควรนะผม ดีเจไนท์ เปิด เอ็ม พี ไฟว์ ติงชแนลโอ้โหพี่น้อง เอ็ม พี Evo เอ็ม พี Evo ครับผม นี่ อาคาครับผมสองควรอีกแล้วนะผมมาดูทางด้านของทิศเดย์ครับผม โอ้ เฮ้ยทิศเดย์ sniper ไหวเปล่า ทิศเดย์มั่นใจเปล่าปลดล็อกกายสองควรคู่ เอ็ม พี ไฟว์ นะผมโอเค เอ็ม พี ไฟว์ กับโปรไอ้นี่นะฮะ ขนาดนี้ผม ทิศเดย์กำลังจะดัดยินหัวโอ้ใครยินดาววะเนี่ยเข้าไปที่โดน ร้อยแปดสามนะผมโบเก้ได้สักได้สังหารไปที่เรียบร้อยนะผม ดีเจไนท์เก็บไปแล้วโอ้แค่ขึ้นมาช้ากว่านะมึงมาดิดิมึงมานี่ดิเอ็มเอมึง sniper เหรอกูไอวอลไปหนึ่งลูกเจอซองไอเนี่ยโหไม่ได้ใช้ซองควรนะพี่น้องแต่ใช้ เอ็ม พี สี่สิบ Evo อะขาแม่ง damage สองระยะหนึ่งนะเนี่ยบอกเลยว่าโคตรแรงเลยอะครับมาดิโอ้โหขนาดนี้ครับผมติงเชนแนลครับผมกำลังจะเจอกับโบเก้กับโปล็อกไก่เหลือสองหนึ่งนะฮะโอ้เจอแล้วนะฮะ จังหวะนี้เราจะเลือกที่จะเข้าไปดาวไอเนี่ยจากการคนใกล้ตัวก่อนนะเอาอยู่ไหนวะเนี่ยมาดูทางด้านของโบเก้กำลังจะขึ้นโอ้โบเก้ได้เจอแล้วจังหวะนี้ไอวอลไม่ติดไม่ติดแต่ดาวเรียบร้อยนะผมเจอโอ้โห เอ็ม พี ดาวเรียบร้อยโอ้แต่สุดท้ายนะผมเพื่อนเขาได้เข้ามาลู่นะอ้าวยังมาไม่ทันจังหวะนี้โอ้โหถูกด่านนะผมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะผมตีชแนลปากธงครับ มานี่ดิโอ้สองคนสองคนคู่เลยนะจังหวะนี้เก็บสองคนคู่เลยนะฮะมาดูทางด้านของอูเรือครับผมตอนนี้ โอ้โหตอนนี้เรามาดู เอ็ม วี พี กันเลยนะผมทางด้านของตีนชแนลครับผมหก kill นะฮะดีเจไนท์สอง kill อาคาหนึ่ง kill นะผมทางด้านทีมของทิสเดย์ครับผมก็สอง kill แล้วก็โปล็อกไก่สอง kill แล้วก็โบเก้อีกสี่ kill นะครับผมโอ้โหโบเก้ เอเคดากอนนะฮะพี่น้องไหวเปล่า เอาทิสเดย์เลือกที่จะไม่เล่นปืน เอ ดับเบิลยู แล้วนะพี่น้องเมื่อกี้โอ้โห เอ ดับเบิลยู จริงๆนี่ต้องเป็นสายลับนะฮะแต่ถูกไอ้นี่เลยนะฮะเข้ามาช้าอย่างเร็วนะโอ้โหดีเจไนท์ดีเจไนท์กำลังจะปะทะกับสามคนที่วิ่งมาทางเดียวกันหมดเลยนะ ติงชแนลผมกำลังจะไปช่วยทีมนะฮะโอ้โหจังหวะนี้จังหวะนี้อาคาครับผมอาคาจะ down หรือไม่อาคาไอ้วอไอ้วอไปหนึ่งลูกนะผมโอ้โห down เรียบร้อยนะผมทางด้านของทิสเดย์เอาที่เข้าไปสามสามสามสมนะผมสมไล่ได้ผ่านไปเรียบร้อยโอ้โหแต่ถูกใครเก็บวะเนี่ย โปล็อกไก่ครับผมโปล็อกไก่ down ครับผมจังหวะนี้โบเก้กำลังปะทะกันอยู่ปะทะกันอยู่กับติงเชแนลครับผมไอวอไปหนึ่งลูกครับผมไอวอมาดิใครได้ไปจังหวะนี้โอ้โหแต่สุดท้ายถูกติงเชแนลเก็บหัวนะผมใคร โอ้โหพี่น้อง บอกเลยว่าเกมนี้อย่างสวยงามเลยอะครับชิบหายแล้ว เอา โอเคนะผมจังหวะนี้มาดูทางด้านของแคปเท้าครับผมเมื่อกี้เน็ตค้างไปนิดหน่อยนะฮะ มาดูทางด้านของทิวสเดย์ครับผมทิวสเดย์ยังไม่เลือกยังไม่ได้ซื้อปืนนะฮะโปล็อกไก่ดูท้องฟ้าอยู่นะฮะมาดูทางด้านของโบเก้ครับผม โบเก้เปิดไอวอลมาเอ้ยปุ๊บอาโลมาแล้วนะผมไอ้ล้อโอ้โหกำลังจะไปดูอืม เอ็ม พี นะฮะ เอ็ม พี ดีเจไนท์ครับผมเรามาดูทางด้านของเอดีโอ้โห เอ็ม แปด ดีเจไนท์บอกเลยว่าจะเจอกับ จะต้องเจอกับโบเก้ครับผมโบเก้โบเก้กำลังดัดอยู่นะฮะทางด้านของดีเจไนท์ครับผมดีเจไนท์เจอแล้วนะผมอ่ามานี่ดีมานี่ดีโอ้โหโบเก้ครับผม กำลังจะออกไปแล้วนะโบเก้กำลังจะไอ้นี่แล้วผม อ่ามาดูทางด้านของติงชาแนลครับผมโอ้โหติงชาแนลเจอแล้วผมติงชาแนลกับเลือดที่จะโอ้โหยิงเข้าหัวนะฮะจังหวะนี้ยิงเข้าหัวครับผมไอวอลไปหนึ่งลูกไอวอลไปหนึ่งลูกแต่โดนระยะไกลสกิดเข้ามานะผมจังหวะนี้จะยิงดาวได้หรือไม่ไอวอลมาหนึ่งลูกครับผมโอ้โหแต่ถูกดาวเองนะฮะจังหวะนี้ไอไอขาไม่สามารถไปช่วยได้ดีเจไนท์ก็ไม่คิดว่าจะเข้าไปช่วยได้ใครวะโอ้ปลล็อกไก่ล้มนะฮะโอ้โบเก้เลือดที่จะโอ้โหแต่ถูกเพื่อน เฮ้ย ดีเจไนท์หรือเปล่าที่เข้ามาสามได้อ่ะ โอ้โหไอวอลไปหนึ่งลูกครับผมอาขาครับผมดาวอยู่นะฮะดีเจไนท์เหลือสองคนโอ้สามคนเอ้ยดาวอยู่นะปูล็อกไก่เหลือโตชิบ้าหนึ่งหนึ่งอ่ะอ่ะจังหวะนี้เหลือโตชิบ้าเฮ้ยโตชิบ้าว่ะไปเทียวสเดย์ว่ะเทียวสเดย์หนึ่งหนึ่งครับผมจังหวะนี้หนึ่งหนึ่งครับผม หนึ่งหนึ่งกับดีเจไนท์นะผมจังหวะนี้เหลือที่จะไม่ชุบเพื่อนอะไรต่างๆเรามาเจอกันโอ้โหขณะนี้เทียวสเดย์ได้สเกตออกไปเรียบร้อยดีเจไนท์ จับไปสองแล้วนะฮะเหลือหนึ่งคนนะผมหนึ่งหนึ่งครับผมเอ้าอย่าบอกนะชุบเพื่อน ชุบไม่ทันนะฮะ ดีเจไนท์เลือกที่จะเข้าวงครับผมเดี๋ยวเราไปจองวงก่อนนะฮะจังหวะนี้โอ้เทียวสเดย์เทียวโอ้ เทียวสเดย์ไม่เห็นนะฮะแต่ดีเจไนท์เห็นอยู่นะเมื่อกี้อยู่ที่ไหนกันนะจังหวะนี้อืมสกิดเข้าไปสกิดเข้าไปอันแน่อยู่ตรงหน้านี่เองมาดูทางด้านของเทียวสเดย์ครับผมกำลังจะตั้งรับด้วยสองควรหรือเปล่าสองควรไปโอ้โห เอ็ม พี บอกเลยว่าโคตรแรงนะฮะ damage สองอะครับมาดิดีเจไนท์มาดิดีเจไนท์ไอวอลไปหนึ่งลูกไอวอลไปหนึ่งโอ้เจอแล้วนะผมขณะนี้ดีเจไนท์ได้เข้าไปฮะระเบิดครับผมระเบิดโอ้โหระเบิดระเบิดมีเปล่าไอวอลไปหนึ่งลูกครับผมทางด้านของเทียสเดย์ถูกขาเรียบร้อยโอ้โหต้องเจาะไอวอลอย่างเดียวอะครับดีเจไนท์จังหวะนี้บอกเลยว่าโคตรได้เปรียบนะออกมามาดิดิโอ้โหบอกเลย คือมันยิงสองนัดถ้าไม่ดาวไม่ตายก็คือบอกเลยว่าจบแล้วนะฮะ สามสี่เป็นที่เรียบร้อยนะฮะขณะนี้ทีมที่หนึ่งครับผมนำทีมโดย เทียวสเดย์ครับผมโปล็อกไก่สอง kill นะฮะเทียวสเดย์ห้าแล้วก็ โบเก้ครับผมห้า kill นะฮะ ทางด้านของดีเจไนครับผมห้า kill ติงชแนลแปด kill อาขาหนึ่ง kill นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูปืนกันก่อนเลยนะครับผม รอบนี้เจอกันที่โรงไฟฟ้านะฮะ มาดูทางด้านของเทียวสเดย์ครับผมได้เปิดอาล็อกโอ้โบเก้ได้เปิดอาล็อกวิ่งเข้าไปโอ้โหบอกเลยว่าสองควร มั่นใจมากนะครับผมระเบิดไประเบิดไปดีระเบิดไปดีมามาดีเจไนท์ได้มาเปล่าไม่ได้มาครับผมคนละทางเลยฮะแม่งไปคนละทางเลยนะผมโบเก้โบเก้ไม่มีใครอยู่ทางน้องเลยฮะแต่อู้เจอแล้วเอ้าจังหวะนี้ครับผมจะถูกดันหรือไม่อืติงชแนลได้สกิลเข้าไปมาดีเอ็มพีครับผม เอ็ม พี โอ้โหบอกเลยว่าเป็นอะไรที่น่าเสียดายมากเลยครับผมอุตส่าห์เปิดเข้าไปแล้วก็อืสามครับผมติงชแนลได้เก็บ ไปที่เรียบร้อยแล้วผมมาด้านของทิวสเดย์ครับผมได้เก็บ อาคาไปอีกแล้วนะฮะ ดีเจไนท์นี่หว่าดีเจไนท์เนาะ ได้เก็บดีเจไนท์ไปแล้วนะผมโปล็อกไก่ครับผมโปล็อกไก่โอ้โห จังหวะนี้ครับผมเหลือแต่ติงชแนลครับผม มาดูทางด้านของอาขาครับผมเอาทิวสเดย์เจอสองหนึ่งนะครับไหวเปล่าสองควรนะฮะเดี๋ยวเราเอาของก่อนนะพี่น้องเฮ้ยมันมาแล้วนะผมจังหวะนี้มาแล้วนะผมติงชแนลผมอาขาครับผมโอ้ขนาดนี้อาขาครับ เจอหนึ่งหนึ่งครับผมเจอหนึ่งหนึ่งไอวอลไปหนึ่งลูกโอ้โหติงชแนลกำลังจะเข้าไปชาร์จเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของทิวสเดย์นะผมที่เขาใช้วิธีในการตั้งรับนะผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะผมว่าเขาจะมีวิธีในการตั้งรับยังไงไม่มี ice wall เลยนะผมจังหวะนี้วิ่งซ้ายวิ่งขวาเราต้องเก็บหนึ่งคนให้ดาวก่อนนะผมจังหวะนี้อาคายิงอะไรครับผมยิงอาคาโอ้โหแต่สุดท้ายนะผมถูก ทิวสเดย์โอ้โหบัลลังก์ไปหนึ่งรอบ เก็บสองบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ โคตรเจ๋งเลยนะฮะ มาดูทางด้านของเกาะสวรรค์เลยนะฮะ โอ้โหเรามาดูทางด้านของทิวสเดย์ครับผมที่เขาใช้ซองควรกับ เอ็ม พี บอกเลยว่า skin ปืนนี้โคตรเจ๋งเลยนะฮะ แปด kill แล้วนะผมทีมที่สองติงชแนลเก้า kill นะผมทิวสเดย์บอกเลยว่าอีก kill เดียวนี้จะ เข้ากับติงชแนลแล้วนะฮะ โอเคตอนนี้กำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะผมเดี๋ยวเราจับตาดูทางด้านของทิวสเดย์กันเลยนะผม ดีเจไนท์ยังอยู่เลือกที่จะใช้ปืนระยะไกลนะฮะก็ติงชแนลได้เข้ามาช้าแล้วนะพี่น้องไหวเปล่าโอ้โหอาขาก็ระยะไกลนะผมพี่น้องช้าเลยครับผมช้าเลยไอทีมอะไรวะเนี่ยทีมที่หนึ่งนี้ช้าเลยครับผมเอาระเบิดไปหนึ่งลูกครับผมบอกเลยโบล็อกไก่กำลังจะอ้องไปด้านหลังครับผม โบเก้ครับผมดูดูซ้ายดูขวาไม่มีใครมาทางคุณเลยนะฮะมาดูทางด้านของโอ้โห โบไอ้โบเก้ได้เห็นแล้วนะผมโบเก้ได้เห็นติงชแนลได้ติงชแนลได้หลบเข้าไปที่บ้านแล้วนะผมตอนนี้ไอ้วอลไปหนึ่งลูกครับผมอ่าได้เจอแล้วผมขณะนี้ครับผมทิวสเดย์โดนระเบิดเข้าไปโดนระเบิดเข้าไปจังหวะนี้โอ้โหติงชแนลไอ้วอลไปหนึ่งลูกนะผมมาดูทางด้านของจับปะทะหรือไม่ละอ๋อไอ้วอลไปหนึ่งลูกครับผมอืมติงชแนลเข้าไปชาร์จติงชแนลเข้าไปชาร์จอ๋อชาร์จชาร์จชาร์จโอ้โหเดี๋ยวเราจับจับจับตาที่ทิวสเดย์ครับผมทิวสเดย์ดูดูดูกระโดดยิงหรือไม่ไม่ยิงนะผม ถูกยิงเจ็บอ้าวอาคาอาคาจะโดนหรือไม่แล้วผมเอาจังหวะนี้แต่โดนอาคาสกิเข้ามานะฮะพี่น้องทิวสเดย์นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูทางด้านของโบเก้ครับผมโบเก้กำลังเจอกับดีเจไนท์โอ้โห เอ็ม แปดเว้ย เอ็ม แปด ล้มว่ะพี่น้อง ดีเจไนท์เดี๋ยวเราจับตาที่ดีเจไนท์ครับผมนี่ครับผม พี่น้อง โอ้โหติงชแนลครับผมในจากการโปรล้อไก่ไปแล้วนะฮะ โอ้โหดีเจไนท์ ดีเจไนท์บอกเลยว่าไม่ธรรมดาเลยนะฮะ ใช้ เอ็ม เอ็ม แปด ในการที่เก็บสองควรนะครับ รอบนี้เรามาเจอกันที่หอนาฬิกานะฮะพี่น้องมา สิบเจ็ดนาทีผ่านไปแล้วผมมาดูทางด้านของ ทิวสเดย์นะฮะ ทิวสเดย์สองควรครับผมโอ้ โบเก้สองควรอีกแล้วนะผมถ้าดูทางด้านของดีเจไนท์ครับผม ดีเจไนท์สองควรเอ็มแปดครับผม ดีเจไนท์ดีเจไนท์กำลังจะวิ่งเข้าโอ้โหติงชแนลวิ่งเข้าใส่อย่างเดียวครับผม มาจับดูโอ้ใครยงระเบิดวะน่ะ โอ้ดาวหรือเปล่าไม่ดาวนะผมโอ้โหตั้งไอ้โบทางไว้พี่น้องแต่ดีเจไนท์บอกเลยว่าเลือดสาดเลยนะพี่น้องถ้าเข้ามาชาร์จนี่ดาวแน่นอนนะพี่น้อง โบเก้กำลังจะลักไก่จะยิงหัวหรือไม่ไม่โอ้โห วิ่งเข้ามาแล้วนะฮะวิ่งเข้ามาช้าแล้วนะพี่น้องโอ้โอ้โหดีเจไนท์เป็นอะไรที่น่าเสียดายมากเลยนะผมขึ้นไปโดนอืมพี่น้องโบเก้ได้ศพแรกผ่านไปเรียบร้อยนะผม โปล็อกไก่ก็ได้ถูกเตะออกจากเกมแล้วนะฮะ มาดูทางด้านของติงชาแนลครับผมติงชาแนลอยู่ข้างบนนะอาคาอยู่ข้างล่างนะผม เอามันอยู่ที่เดียวกันนี่หว่าเอา โบเก้โบเก้ ดูซ้ายดูขวาเทียสเดย์ดูซ้ายดูขวามาดูทางด้านของเอาผมคิดว่าติงชาแนลวิ่งออกไปแบบนี้ จะสกิดหรือไม่โบเก้จะสกิดหรือไม่ โบเก้เอาเปลี่ยนที่แล้วเหรอ เอาโหทิวสเดย์ได้วิ่งออกมาเรียบร้อยแล้วมาดูทางด้านของ จะปะอ้าว ติงชาแนลผมติงชาแนลโอ้โหดาวเรียบร้อยครับผมอ้าวเจอแล้วอยู่ด้านซ้ายครับผมอยู่ด้านซ้ายพี่น้องครับผมจังหวะนี้ อยู่ตรงนี้แหละนะพี่น้อง มาดูทางด้านของโบเก้โอ้โหโบเก้กับทิวสเดย์อยู่ที่เดียวกันนะฮะ เอาเจอแล้วนะผมจังหวะนี้เจอแล้ว อ่า ติงชาแนลผมจะมีวิธีการในการจะเก็บสองคนเหมือนไอ ทิวสเดย์รอบที่แล้วหรือไม่นะผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ อ่าอยู่นี่แหละครับผมเอ้าระเบิดขึ้นมาครับผมผมคิดว่าโบเก้น่าจะเห็นแล้วนะว่ามันอยู่ตรงไหนแบบนี้ผมทิวสเดย์ก็ ดูซ้ายดูขวาอยู่นะฮะ มันอยู่ตรงไหนนะอยู่ตรงไหนนะแบบนี้โอ้ยทิวสเดย์จะใช้วอลนะผมโอ้เจอปืนเออดังเข้าไปไม่เจอนะผมเดี๋ยวเราไปจับตาดูกันที่ติงชาแนลได้หลบทันเรียบร้อยแล้วผมวงกำลังจะมานะผมเราต้องตัดสินใจเร็วๆนะผมจังหวะนี้ จังหวะนี้สองคนไม่ขึ้นชาร์จครับ เลือกที่ ไม่ช้านะผมไม่ช้านะ รออยู่วงเนี่ยแหละรออยู่วงเนี่ยแหละนะฮะไม่ต้องรีบนะผม มาดูทางด้านโอ้ได้สองสองคนโอ้จังหวะนี้ครับผมโอ้หมดแล้วนะแม่นหมดแล้วนะ ยิงหนึ่งครั้งไม่ตายนี่บอกเลยว่าเป็นอะไรที่น่าเสียดายมากนะผม โอ้โหสองอะไรวะน่ะ ล้มว่ะโอ้โหจังหวะนี้ผมก็โดน โอ้โหพี่น้องห้าเท่าแล้วนะฮะ จังหวะนี้ห้าเท่าแล้วนะผมเจอกันที่โพชินกอีกรอบหนึ่งนะฮะ โพชินกนะฮะ มาดูทางด้านของเทียวสเดย์ครับผม ไม่เล่นปืน เอ ดับเบิลยู แล้วใช่ไหมฮะโอ้โหปลดล็อกไก่ครับผมปืนอะไรครับซองควรครับผม โบเก้โอ เอ็ม แปด นะฮะผมคิดว่าโบเก้รอบนี้จะอยู่ระยะไกลหรือเปล่าดีเจไนท์ซองควรครับผมโอ้โหอันนี้ปืนอะไรวะเนี่ย ติงชแนลครับผม เอ เค อาคาครับผม เอ็ม แปด โอ้โห เอ็ม แปด นี่ของแรงมากเลย damage สองนะฮะ ทางด้านของทิวสเดย์วิ่งตรงเข้าไปนะผมวิ่งตรงโปล็อกไก่โอ้โปล็อกไก่โดนสกิดแล้วนะผมโปล็อกไก่โดนสกิดโดยใครครับ โดนสกิดมาด้วยอาคานะผมโอ้อาคาได้เห็นแล้วนะฮะ นี่ดีเจไนท์ครับผม อาคาโดนสวงขึ้นมาครับผมโดนสวงกลับมา ทางด้านของทิวสเดย์กำลังเล็งหัวอยู่นะฮะ ทางด้านของโบเก้ครับผมโบเก้ ก็กำลังโอ้ยดูหัวอยู่เว้ยมาดีมาดีมาดี ทางด้านของติงชาแนลครับผมกำลังหาคนอยู่นะดีเจไนท์ทีมสองรอบนี้บอกเลยว่าอยู่แต่ที่เดียวนะพี่น้องไม่ไปไหนเลยนะฮะเราต้องไปเป็นกลุ่มนะฮะพี่น้องมา ทิวสเดย์ครับผม ปลดล็อกไก่โอ้ปลดล็อกไก่ได้ไปดาวนั่นน่ะเก็บได้นั่นน่ะ ดีเจไนท์ครับผม ขึ้นไปชุบเพื่อนไอ้วอลไปหนึ่งลูกโอ้โหดีเจไนท์บอกเลยว่าเป็นอะไรที่ดีมากเลยจังหวะนี้ชุบเพื่อนตั้งไอ้วอลนี่ฝั่งทีมนั้นไม่โจมตีก็โอ้โหไอ้ระเบิดมาแล้วผมโจมตีอยู่นะโจมตีอยู่นะโจมตีอยู่นะโปล็อกไก่เจาะไอ้วอลยาวไปครับผมทางด้านของโบเก้กำลังจะวิ่งเข้าไปชุบเพื่อนนะฮะ อืมโอ้โหทิศเดเจอคนแล้วนะเจอคนแล้วนะเอายิงดาวได้นี่หว่าเอาโอ้โหถูก อืมไอ้วอลแตกแล้วนะผมจังหวะนี้มาครับผม โอ้โหระเบิดมารัวๆครับผมระเบิดมารัวๆครับผมทางด้านของโปล็อกไก่ครับผม จะเก็บเพื่อนได้หรือไม่นะฮะดีเจไนท์เหลือคนเดียวครับผมโอ้โห หนึ่งต่อสามเลยเว้ยดีเจไนท์ไหวเปล่า โอ้โหเจอเพื่อนแล้วนะ <laughs> โอ้ต่อให้นะต่อให้นะนี่นี่นี่ต่อให้เนี่ยโบเก้ต่อปืนให้เนี่ย ทิศเดย์ครับผมจังหวะนี้โอ้โหเย้แค่พี่น้อง อยากจะบอกว่าทิศเดย์กับติงชแนลสิบเอ็ด kill เท่ากันแล้วนะฮะ อืมหกห้าแล้วนะผม นี่ปลดล็อกไก่ครับผม เอ็ม พี โอ้โห เอ็ม พี ตั้งค่าจากโรงงานเลย <laughs> มาดูทางด้านของโบเก้ครับผม โบเก้มีการแบ่ง ice wall ให้ด้วยนะดีเจนายครับผม ทิศเดย์ อาคาครับผมอาคาสาม kill แล้วนะรอบนี้ ติงชแนลครับผมเอาไม่เอาปืนอะไรเลยเหรอครับ เอาสองควรนะครับผม โอ้โหเจอกับที่หอนาฬิกาอีกรอบนึงครับผมเดี๋ยวเราจะเจอเหมือนเมื่อกี้ไอ้โบเก้ยงอันระเบิดไปยงระเบิดไปใครวิ่งตรงมานี่บอกเลยว่าดาวนะ ไม่มีใครวิ่งมาครับผมอาคาอยู่ระยะไกลกำลังจะยิงหรือไม่จะสกิดไปหรือไม่ โอ้โบเก้เห็นอยู่นะโบเก้เห็นอาคาครับผมอาคาโดนสกิดเข้าไปสกิดเข้ามา มาดูทางด้านของโปล็อกไก่โปล็อกไก่โอ้โหเฮ้ยพวกมึงมาช่วยกูบ้างดิโปล็อกไก่บอกว่ามาช่วยมาช่วยมาช่วยโอ้ใครวิ่งขึ้นมาแบบนี้ไม่ดาวก็ไม่รู้จะว่าไงโอ้โหไอ้วอลทานะพี่น้องโอ้โหแต่โดนสวนโดนสวนด้วยติงชแนลขึ้นมาติงชแนลได้ตั้ง ice wall ไปเรียบร้อยจังหวะนี้อยู่ที่โบเก้นะผมที่สกิดเออนี่นี่นี่สกิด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 เข้าไปนะผมสกิดเข้ามา ice wall จะแตกหรือไม่นะผมจะจะแตกหรือไม่แต่ดูทางด้านของติงชแนลผม ไอ้ระเบิดไปหนึ่งลูกครับผม เทียวเสดอยู่ที่ไหนครับจังหวะนี้ <laughs> อยู่ตรงนี้นี่เองนะครับผมโปล็อกไก่โอ้โหขังไอ้วอลอะครับเออชุบเพื่อนได้เว้ย ติงชแนลบอกเลยว่าไม่ได้ kill นะดีจีไนท์โอ้ สวยมากเลยฮะจังหวะนี้ เอ็ม แปด ครับผมโบเก้ โบเก้ได้เก็บไปเรียบร้อยแล้วจังหวะนี้อืมไอ้บอลสองควงยาวไปสองควงยาวไปติงชแนลได้ดาวอยู่นะฮะอาคาจะชุบได้หรือไม่นะผมจังหวะนี้เลือกที่จะชุบนะผมเลือกที่จะชุบสามคนนั้นไม่โจมตีบ้างเลยเหรอครับวินอ้อมเลยครับผมเว้ยโอ้โหจังหวะนี้ดาวครับผม โบเก้โบเก้จะเก็บได้หรือไม่สองคนไม่โอ้โหอาคาครับผมอาคาได้วิ่งสลับเข้าไปแต่สุดท้ายผมถูกโบเก้เก็บจากเก็บไปที่เรียบร้อยแล้วผมสอง kill โอ้โหนี่ครับผมก็อย่างที่เห็นนะฮะ ทีมที่ชนะก็อย่าง <laughs> โปล็อกไก่ทฤษฎีโปล็อกไก่และโบเก้นะผมโอเค ก็นี่ครับผมโอ้โห damage เลยเรามาดู damage ดิ นี่ติงชแนลกับทฤษฎีไกลเคียนนะฮะ โอ้โหสิบสอง kill ก็จะประมาณนี้นะพี่น้องบอกเลยว่า <laughs> เป็นลายที่โคตรมันมากเลยนะผม โอเคคลิปนี้จะประมาณนี้ผมถ้าใครชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องผมไปด้วยผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ